สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางห้องแอด Khitlenlen นะครับ ก็ว่างเว้นห่างหายกันไปนานเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิก วันนี้คิดเล่นเองก็เลยหยิบข้อมูลที่คิดเล่นตัดเสร็จแล้วนะครับ เป็นสรุปลอตเตอรี่ไทยนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับคิดเล่นขอเข้าคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นการคิดสถิติย้อนหลัง ของตัวเลขที่ออกผลรางวัลไปแล้วนะครับ ท่านสมาชิกครับ โปรดชมเพื่อความบันเทิงนะครับ และเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์เท่านั้น ชื่นชอบผลงานแนวคิดเลขสถิติกดติดตามทางห้อง YouTube ชื่อแอด Khitlenlen นะครับ ท่านสมาชิกครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมการดูการคิด การเลือกใช้ตัวเลขอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาล เท่านั้นนะครับโชคดีมีโชคตลอดไปจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบายคิดเล่นนะครับ ก็ต้องขอประทานโทษท่านสมาชิกห้องทุกท่านนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ คิดเล่นเองก็ มัวมีภารกิจเป็นงานประจำนะครับที่ต้องทำ ก็เลยทำให้ไม่มีเวลาว่างเว้น ก็หลังจากนี้ไปนะจะพยายามมาพบท่านสมาชิกบ่อยๆ แล้วก็ทำสูตรหลายๆ สูตรมาพบปะกันนะครับ มาแลกเปลี่ยนกันสำหรับงวดนี้นะครับคิดเล่นเองนะครับขออนุญาตตัดตัวเลขไปเลยนะครับ เป็นเลข ลอตเตอรี่ไทยนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับ งวดนี้นะครับตัดเด่นบนล่างนะครับ เด่นบนล่างนะครับ ให้ไว้ที่0นะครับ หรือรูด0นั่นเองนะครับ บนล่างนะครับ ก็ทิ้งไว้ที่0นะครับ เน้นๆเลยนะครับก็คือ 04 นะครับ ที่คิดเล่นเองนำไปเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลนะครับ เน้นๆเลยนะครับ ก็คือ 04 ถัดมาครับตัวรองก็คือ 43 นะครับ แล้วก็ตัวรองมานิดนึงก็คือ 41 นะครับ ถัดมาก็ 03 01 นะครับ แล้วก็ 42 เป็นตัวที่กันนะครับ ก็ตามนี้นะครับ0นะครับเป็นบนล่างนะครับ เลขนี้เป็นเลขชุดบนล่างนะครับ ท่านสมาชิกครับ ก็ ท่านสมาชิกลองเทียบกันดูครับเผื่อของท่านสมาชิกมีตัวเลขที่ตรงกันนะครับ โดนใจกันก็ จัดซื้อหากัน ให้ถูกต้องตามกฎหมายครับ ถัดมาครับ สำหรับเลข 3 ตัวบนนะครับคิดเล่นเองก็ วางไว้ที่ 304 นะครับ มองไว้ที่ 304 มีโอกาสน่าจะมานะครับ แล้วก็ ลองลงมาก็ 204 ครับ ก็มีโอกาสลองลงมาแล้วก็ 104 ก็มีโอกาสนะครับ ถัดมาครับ 443 แล้วก็ 043 ก็เป็นตัวกันสำหรับของที่เล่นในงวดนี้นะครับ ท่านสมาชิกครับนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยครับ304 204 104 443 044นะครับ งวดนี้เป็นหวยสัญจรนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ท่านสมาชิกครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับ อยากจะลองครับส่วนเด่น10หน่วยของคิดเล่นนะครับ งวดวันที่1ธันวานะครับคิดเล่นเองนะครับ ก็ ปักไว้ก่อนตอนแรกนะครับก็จะมีเด่น0 1 2 8นะครับแล้วก็ค่อยๆทำข้อมูลไปเรื่อยๆจนสุดท้ายได้0นะครับในเลข4ตัวนี้นะครับได้0มาเป็นตัวนี้แหละครับ ได้0มาเป็นตัวนี้ครับ บนล่างนะครับ10หน่วยบนล่างก็ได้0มาแล้วก็ มาตัดต่อใส่เลข4เข้าไปนะครับ ถ้าสมาชิกชอบเลขไหนก็กลับข้างกลับซ้ายกลับขวาเดินหน้าถอยหลังหรือเทียบชนกันนะครับว่ามีเลขตัวเลขชนกันไหมถ้าชนกันก็ ถูกใจก็ว่ากันไปนะครับถ้ายังไม่ถูกใจก็วางไว้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าค่อยได้มีโอกาสมาดูกันใหม่แล้วก็มาเปรียบเทียบชนกันใหม่สำหรับคลิปนี้คิดเล่นเองก็ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าคิดเล่นจะพยายามทำคลิปมานำเสนอท่านสมาชิกหลายๆแง่หลายๆมุมในอนาคตข้างหน้านะครับผมครับ ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับการติดตาม นะครับผมท่านสมาชิกครับโชคดีมีโชคตลอดไปจนไปขอผู้รับชมทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากครับ